Hi สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับน้ำเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้น้ำใช้ไพ่สำรับ Glow Tarot นะคะนี่เป็นไพ่มินิผี <laughs> จริงๆเนี่ยเขาเอาไว้ดูในเรื่องของเกี่ยวกับวิญญาณได้ด้วยนะคะ แต่น้ำอยากเอามาอ่านในแนวของความรักนะคะ แล้วมาดูกันว่าเรื่องราวความรักในวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงสำหรับเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดให้มาเจอคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้น้ำหายไปเลยเพราะว่าต้องเตรียมเก็บของนะคะ เตรียมตัวย้ายบ้านอีกแล้วนะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับการ Subscribe กดไลค์และการติดตามน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มา ก่อนอื่นเนาะ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่ อยากที่จะ take action นะคะ วนเวียน แบบเป็นการวนนะคะ วนกลับมา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไง น้ำจะอ่านแค่พลังงานในส่วนของเขาเท่านั้นนะคะ และอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนด้วยนะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็น นิทานก็ได้ <laughs> โอเคนะคะ มาดูเรื่องราวความรักกันค่ะว่า พลังงานของเขานะคะ คนในอดีตนะคะ <laughs> สำหรับนี่คือแบบเป็นผีน้อยนะคะ ยื่นถ้วยออกมาจากกำแพงนะคะ เป็นสถานการณ์ที่แบบ แม้จะอยู่คนละที่แตกต่างกันยังไงนะคะ แต่กลับมีความผูกพันอันลึกซึ้งนะคะ ที่เชื่อมถึงกัน เขาอยากนำความรักมามอบให้ อยากหวนคืนกลับมานะคะ เพื่อหยิบยื่นความรู้สึกที่เขานะคะ มีต่อเพื่อนๆ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนคุยเก่า หรือแม้กระทั่ง คนรักเก่านะคะ หรืออาจจะเป็นรักต่างวัย ใครคนหนึ่งจากในอดีตก็ได้ที่เราอาจจะเคยพบเคยเจอนะคะ ไม่ว่าจะเคยอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม เขาอยากหวนกลับมามอบความรักให้กับเพื่อนๆ The Death นะคะ ความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ แต่เขายังคงคิดถึงเพื่อนๆ ยังคงผูกพัน เห็นไหมคะ มันเป็นการ ที่คนคนนี้อยากที่จะ take action นะคะ อยากเดินทางมาหาหรือติดต่อมา เหมือนแบบเป็นพลังงานที่อยากจะพุ่งทะยานเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะคิดถึงมากๆ Chariot นะคะ มีความรู้สึกที่เหมือนเขาอะค่ะ อยากที่จะเดินทางมาเจอเพื่อนๆมากนะคะ แล้วก็ เขาไม่ยอมแพ้นะคะ ไพ่ Chariot เป็นไพ่ของนักรบ เป็นคนที่อยากที่จะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อ ที่จะชนะใจ เขาตัดสินใจแล้วนะคะ ที่จะหวนกลับคืนมาในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนๆและเขานะคะ อาจจะมีความแตกต่างกัน แต่สำหรับเขาแล้วอะค่ะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะแตกต่างกันยังไง หากเขาตัดสินใจแล้วว่า จะเลือกคนนี้ รักคนนี้นะคะ หรือว่ารู้สึกอะไรกับคนนี้ เขาจะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะเอาชนะอุปสรรคนั้น ไพ่ใบนี้ออกมาแล้วนะคะ การวนกลับเข้ามานะคะ เพื่อที่จะ ขอโอกาสในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เขากลับมานะคะ พร้อมกับ offer พร้อมกับความรู้สึกที่ อยากที่จะมอบให้เพื่อนๆนะคะ น้ำรู้สึกว่าเป็นพลังงานของ เด็กถือเหรียญนะคะ ใบเนี้ย เด็กถือเหรียญ เขารู้นะคะว่า offer ที่เขามีเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่เขาก็อยากที่จะกลับเข้ามาเพื่อขอโทษ เพื่อที่จะแบบเหมือนกับ ได้ทำตามความรู้สึกของเขาจริงๆอะค่ะ เขาไม่อยากที่จะเสีย เพื่อนๆไปนะคะ เนี่ย แม้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันจะ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่เขาอยากที่จะ ขอโอกาสและขอโทษเพื่อนๆ ราชาถือถ้วยนะคะ เขากลับมานะคะ ด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกนะคะที่ เนี่ย อุ๊ย โทษค่ะ <laughs> King of Cup นะคะ คือคนที่มีความรักที่ลึกซึ้ง ความรักที่ห่วงใยนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ปรารถนาดี เหมือนน้ำรู้สึกว่าเขาอะค่ะยังมีความรู้สึกที่ ลึกซึ้งกับเพื่อนๆนะคะ เขามักจะคิดถึงเพื่อนๆตลอด นะ อยากที่จะ take action นะคะ อัศวินถือไม้ มาพร้อมความตั้งใจแล้วก็ความมั่นใจนะคะ มั่นใจว่าเขายังรักเพื่อนๆอยู่ สองไม้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ อาจจะมี2กรณีเนาะ กรณีแรกนะคะ อาจจะมีระยะทางต่อกัน ซึ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ารักครั้งนี้ค่ะ จะต้อง เดินทางหรือว่ามาเจอเพื่อนๆ อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แต่ไพ่ Chariot เนี่ยเขาจะเอาชนะอุปสรรคนั้น และมาหาเพื่อนๆ แต่สำหรับกรณีของคนที่ไม่ได้อยู่ไกลกันนะคะ น้ำรู้สึกว่ามีพลังงานของการสอดส่อง การเฝ้าดูนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เป็นคู่กันด้วยนะ สี่เหรียญ เขาไม่อยากเสียเพื่อนๆไปนะคะ เขารู้สึกว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย การที่เขาต้องอยู่คนเดียวนะคะ แล้ว ไม่มีเพื่อนๆ มันทำให้เขารู้สึกอ้างว้าง เหน็บหนาว รู้สึกเหงานะคะ ดูจากภาพที่แบบเป็น เห็นไหมอยากใยนะคะ ไม่มีชีวิตชีวา และสี่เหรียญเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ มีความห่วงนะคะ แต่ไม่แสดงออก เลือกที่จะอยู่เงียบๆ กับความรู้สึกที่เขาโดดเดี่ยวนะคะ ที่เขานิ่งไปเนี่ยน้ำรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เขาเองอะค่ะ อยากที่จะ เหมือนเขารู้สึกว่าตัวของเขาอะค่ะ แบบความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้ว เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ นอกจาก ได้แต่นั่งเงียบๆ คิดถึง แล้วก็แอบหึงเพื่อนๆนะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ความคิดที่เขาซ่อนไว้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เขาแอบคิดนะคะว่าโชคชะตาจะทำให้เขากับเพื่อนๆนะคะ ได้มาเจอกัน ได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเขาแบบพยายามที่จะปล่อย แต่ก็ปล่อยไม่ได้ เหมือนความสัมพันธ์มันจบไปแล้วนะคะ แต่ลึกๆในใจเนี่ย เขาไม่ได้อยากสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไป และเขาก็หวังว่าให้โชคชะตาค่ะ นำพาให้เขากับเพื่อนๆได้มาเจอกัน ได้กลับมาหากัน ได้มอบความรักให้กันอีกครั้งหนึ่ง นะ ไพ่ Judgment นะคะ เขารู้สึกว่าการที่เขาต้องอยู่คนเดียวแบบเนี้ย เหมือนกับโชคชะตานะคะ พิพากษาเขา ให้เขาต้องเจอกับความรู้สึกที่สูญเสีย ความรู้สึกที่ต้องจากรานะคะ ไพ่ใบสรุปค่ะ ขอบทสรุปความรักความสัมพันธ์นี้ The Devil นะคะ ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด เขาไม่สามารถที่จะตัดใจนะคะ หรือว่าลืมเพื่อนๆได้เลย เพื่อนๆอยู่ในความคิด ในความรู้สึกของเขาเสมอ ณ เวลานี้นะคะ เขาก็ยังคงคิดถึงเพื่อนๆอยู่ แม้ว่าเขาไม่ได้แสดงออก ใต้สำรับคือ3ถ้วยนะคะ การกลับมา การรียูเนียน เนี่ยจะมีการหวนกลับคืนมานะคะ ซึ่งเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากจะทำ เขาจะกลับมาด้วยความรัก เพราะเขารู้แล้วนะคะ ว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมเพื่อนๆได้ ไม่ว่าจะนิ่งไปนานแค่ไหนก็ตาม แต่คนคนนี้ค่ะ เขายังรักแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆเสมอ แล้วก็จะหวนกลับมานะคะ เพื่อมอบความรัก โอเค ลัคนาราศีที่เด่นๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในแรนดอมเนี่ยเนาะ ก็จะมี พิจิกนะคะ พิจิก กรกฎ เมษสิงห์ธนู เมถุนตุลกุมนะคะ จริงๆมาครบเลยนะคะ กันพฤษภมังกร ขอดูแมสเซจจากเขานะคะ ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะพูดอะไรได้ เขาอยากที่จะพูดอะไรนะคะ เธอจะเลือกฉันไหม เดี๋ยวน้ำจะอ่านเป็นเธอกับ เรากับเธอแทนนะคะ มันจะได้อรรถรส <laughs> โอเค เราคิดถึงเธอ แล้วเธอล่ะ เนี่ย เหมือนเขานะคะ แบบสามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง เพื่อเพื่อนๆเลยนะคะ ในตอนเนี้ย ฉันสามารถแบบทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่เขาสามารถจะทำนะ เขาจะทำหมดเลย เพื่อได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ฉันหมกมุ่น ในเรือนร่างของคุณ เขาชอบอะค่ะ เขาชอบแบบทุกอย่างของเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ รูปร่างหน้าตาหุ่นนะคะ เขารู้สึกเขาหลงใหลแล้วก็หมกมุ่นกับมัน เธอยังแคร์ฉันไหม ฉันต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เนี่ย เหมือนเขาอยากได้โอกาสอะค่ะในการเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับ บางครั้งนะคะเขาก็ตื่นนอนแบบตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็คิด เกี่ยวกับอนาคตในครั้งนี้นะคะ ว่าความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ให้ฉันได้กอดคุณ ให้เราได้กอดเธอ ความรักคือคำตอบนะคะสำหรับเขาแล้วเนี่ยเพื่อนๆคือความรักของเขา อีกหนึ่งใบค่ะ การเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะไพ่หนึ่งเหรียญ เนี่ย เขาอยากที่จะขอโทษขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ เขาอยากรู้นะคะว่าเพื่อนๆยังแคร์เขาอยู่ไหม แต่สำหรับเขาแล้วอะค่ะ เพื่อนๆคือคำตอบของเขา ให้น้ำพูดเลยนะคะว่าเขากลับมาด้วยความรัก เพราะเขารู้แล้วอะค่ะว่าเขารักเพื่อนๆ โอเคทีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าไพ่ออราเคิลนะคะมีอะไรจะ guideline ในความรักความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ อ่ะสำหรับ random นี้นะน้ำใช้เป็นไพ่ออราเคิลชุดนี้นะคะ <laughs> ยังไม่ได้เรียงเลย มาดูกันนะคะ ตกลงมาเฉยเลย Transformation นะคะการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่บอกว่า คุณกำลัง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กับคนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งกับเขานะคะ เนี่ย ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ความรักนะคะจะเอาชนะ อุปสรรคทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ น้ำรู้สึกว่า ความรักในครั้งนี้ ที่เขาจะนำมามอบให้อะค่ะ จะสามารถเอาชนะใจเพื่อนๆได้ เพราะเขากลับมานะคะด้วย passion เป็น passion ที่เขาเองนะคะ ต้องการให้มันเกิดขึ้น ทีนี้นะคะ เดี๋ยว เราไปดูไพ่ Angel กันบ้างนะคะ ว่าท่านต้องการไกด์อะไรเพื่อนๆในความรักความสัมพันธ์นี้ ขอ3ใบค่ะ Forgiveness นะคะ การให้อภัย ปรับปรุงเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องหันกลับมาโฟกัสเรื่องสุขภาพร่างกาย ดูแลตัวเองนะคะ ให้ดีที่สุด <laughs> In the near future นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ ขอให้เชื่อมั่นนะคะ แล้วมีศรัทธา น้ำรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย แองเจิลต้องการให้เพื่อนๆนะคะ กลับมาดูแลตัวเอง เพราะในอนาคตอันใกล้เนี่ยค่ะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งกับเขาคนนี้ จะมีการได้กลับมานะคะ เริ่มต้น หรือว่ากลับมานะคะ เพื่อ ขอโทษ จะมีการให้อภัยเกิดขึ้นนะคะ หากเพื่อนๆยังรักคนคนนี้อยู่นะคะ น้ำรู้สึกว่า อาจจะมีการให้อภัยและเริ่มต้นกันใหม่ แต่หากเพื่อนๆในบางคนนะคะ ที่ move on ไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ คลิปนี้นะคะ เป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์ อย่าไปอินหรือว่าซีเรียสนะคะ หากเขากลับมานะคะ ให้ดูที่การกระทำของเขาก่อน แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ในความรัก และก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ปิดช่องคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า น้ำกลัวนะคะ ว่าจะมีแบบ คอมเมนต์เกี่ยวกับ toxic นะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ พลังงานขึ้นแต่คนเก่าๆ <laughs> โอเคค่ะ ขอขอบคุณทุกการกด Subscribe นะคะ การกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้ำมาตลอดนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย